สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ครับ วันนี้เขาอยู่ สิเขาภูเขียวแล้วพี่น้อง รถมิตรดินพอด <laughs> ชมวิวชมวิว พาพี่น้องมาล้างรถครับ เออเป็นไหนประเดิมของไม่เขาแล้วพี่น้อง นี่ ดูที่นี่ครับสายไฟเสียอย่างเดียวสายไฟสั่นไปหน่อยนึงครับ น้ำก็ไหลแห้งอยู่ครับ อ่านี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิล้างทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ปั๊มดูดฮะ ใช้ปั๊มดูดไดโวซื้อมา สายยางยี่สิบเมตรยาว <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อ นี่ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสิล้างทั้งเมียทั้งลูก ดินเต็มเลย อ่า น้ำก็ถือว่าไหลแห้งใส่ไหลอยู่ครับนี่ พุ่งอยู่ เดี๋ยวสิล้างร้อนๆร้อนร้อนๆล้างรถล้างล้าครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง ไทยมึงเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> พวกพี่คนไทยครับ ไทยผู้เดียว อย่าลืมฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง Channel เลยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเป็นล่างเลี้ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พื้นกับล่างเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เหลือเลยล็อกล่างภายนอกอยู่ครับ น้ำกับผสมใสนะครับน้ำไหน้าเนาะ น้ำคลองน้ำไหลฝนตก นี่น้ำล่างพอดีเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ล้างล่าง ภายนอกอยู่ครับ นิดหน่อยฉีดออกมันดินดินมันหนาครับพี่น้อง <laughs> โอ้น้ำดีครับ สบายสบายครับ สบายเลยพี่น้อง เออ ย้ายจนสุดลูกเลย <laughs> เดี๋ยว ขามไปทางนอกกันครับ โอ้ยสายงอสายงอสายงอ โอ้ย หามึงเลย ไม่สลับ <laughs> ฮะนี่ครับ โอ้ย นี่ ที่ตมมัน เด่นขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้องฉีดออกอย่างน้อย ถึงว่าได้ลงแฟบลงอย่างกับฉีดดินหรอกครับ เพื่อความสวยงามนิดๆหน่อยๆ มันหมองดีกว่าฉีดดินฉีดดินโอบ <laughs> นี่น้ำแห้งขนาด มันส่งใส่ถังแดงผมจนว่าเพราะเป็นถังแดงล่ะ หมูเด้อพอนางหมู เริ่มหนาวแล้ว นะครับ เขาก็จอดอยู่หมองยูเทิร์นครับ เขามึงจอดอยู่หมองยูเทิร์นเนี่ย สีดอกเดี๋ยวสิได้เฮ็ดสีกระทะไหมเฮ็ดเป็น สีงามๆเนี่ย ล้างพื้นขี้ดินออกว่างห้าร้อยโลนี่แหละ <laughs> เมื่อยเลยแอร์เลยเลย อ่ะขออนุญาตบาดคำฉีดอีกจักบาทก็เลยพี่น้องนี่ แห้งมาคักเลยนี่ แห้งแห้งคุ้มค่าอยู่ครับพันกว่าบาทครับ พัน พันไหนพันห้า พันห้าร้อยบาท อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้อง <laughs> ล้างให้มันแล้วกันจะมาบอกทุกฟัง อ่ะพี่น้อง ออกจากเครื่องจากขางไงยังไงครับโอ้ยขี่ดินออกเครื่องรถครับ <laughs> เมื่อย อ่ะลายางหนายางไม่ดำแล้วครับ <laughs> ประมาณนี้นะพี่น้อง ขี่ดิน ขี่ดินไหลออกจากรถ <laughs> ก็มัน ล่างอยู่ในพื้นครับกองจุ่มกึ่มอยู่ทางข้าง จะล่างกระบะหน่อยหนึ่ง ล่างกระบะ นี่ครับสี ขึ้นมาเศร้าหมองหน่อยหนึ่งครับ โอ้ผมพาได้ปิดขางอยู่ ล่างไฟล่างกระทะหน่อยหนึ่ง แล้วผมสิล่างดีๆแล้วก็สิพ่นสีครับ ตัวลูกก็ฉีดออกหน่อยหนึ่งครับเพราะมัน เพราะเป็นคราบตมเนาะ เดี๋ยวสิพ่นสีกระทะล่างมีเวลาว่างก็ล่าง ล่างกับพ่นสี เดี๋ยวสิซื้อน้ำยาเข้าเจ้าว่าดังๆใน เฟซบุ๊ก มาล่างมึงอยู่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวล็อกล็อกฝาขางกันพี่น้องมาถ้าได้ล็อก มันมันขี่ดินกวดลงจาก ในลูกลูกครับในพื้น กองจมกึม น้ำหนักน้ำหนักเพิ่มห้าร้อยโลอะ น้ำหนักรถเพิ่มครับดินอะ สามสี่เที่ยวครับว่าได้กวาดลงอย่างเทีย นี่ผมก็กวาดลงนี่ครับนี่ เต็มเลย แล้วก็ประมาณนี้ครับ ล็อกฟ้าขางกันพี่น้องเปิดฟ้าขาง ขอบคุณ น้ำคลองไหลมาครับ <laughs> ไหลมาฝนตกเนี่ยไหลออกจากไร่จากนาเขาเจ้าเนี่ยครับพี่น้อง กะ ประมาณนี้ครับล่างให้มัน ดูดีจังน้อยครับ <laughs> มึงบ่ได้เลยรถหมองครับ เดี๋ยวตัวมัน หาห่างกันนะ เขากับความลุยแล้วพี่น้อง อ่ะ เจอกันครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขึ้นหน้ารถกันฮ้อน <laughs> ปั๊มน้ำก็อยู่ทางนั้นเดี๋ยว มาลุ้นผมสิรีวิวให้มึงครับ โอ้สม สมพอซื้ออยู่พี่น้องว่าซื้อซะ เป่าพื้นนะครับ เจือนเจือนเจือน คือหยังพอหยังเป็นบ่ถึงพอซื้อครับพี่น้อง โอ้น้ำแห้งดีดี น้ำนี่พุ่งคือยังเห็นล่ะครับคือหนึ่งเขาล้างรถใหญ่นี่เขาต้องใส่น้ำน้ำหลายไหมพี่น้อง บ่คือเขาแบบ นั่นเนาะ อ่า ขันล้างรถเปียบล้างหยังใส่ยางเขาธรรมดาของกัน อันนั้นนี่ยังซี่นี่โอ้ฉีดพื้นนี่ พุ่งจ้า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 ออกแบบสุดยอดเลย เฮ้ยผมเมื่อย ล้างรถเนี่ย ผมสิว่าชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่บอกพี่น้อง กะ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ครับสุขสบายดีสุขผู้สุขคนนะครับสวัสดีครับ